ในเมื่อเรามีโอกาสที่จะได้บุญมากมายขนาดนี้แล้วนะครับ คุณป้ามีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับผู้มาร่วมงานวันมาฆบูชาว่า ควรจะทำใจวางใจหรือเตรียมความพร้อมยังไงให้ได้บุญมากเหมือนกับที่มีแหล่งหรือว่าอู่แห่งทะเลบุญอยู่แล้วเนี่ยเก็บเกี่ยวบุญให้ได้มากที่สุดทำยังไงดีครับ
คือว่า ถ้านึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์ได้ได้ก็นึกไปก่อนแต่ถ้านึกไม่ได้อ่ะหรือถ้าไม่ on Zoom อ่ะก็ควรจะมีรูปมหาธรรมกายเจดีย์แต่ถ้า on Zoom อ่ะเราจะเห็นมหาธรรมกายเจดีย์ถูกไหม
อ๋อ แน่นอนครับ
มันต้องเห็นมหาธรรมกายเจดีย์ใจมันจึงจะผูกพันไปถูกไหมคะเพราะว่าในวันจริงๆแม้ว่าไม่ใช่ช่วงโควิดอ่ะเราไม่ได้เข้าใกล้เจดีย์ขนาดนี้เราก็อยู่ถอยห่างกันทุกคนอ่ะ
ครับ ครับ อา
ถอยห่างไม่ต่างจะดูเห็นจากภาพนี่แหละ
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นเจดีย์แล้วอ่ะนึกถึงพระคุณของพระเจ้าทั้งหมดของสัมมาพุทธเจ้าทั้งปวงแล้วน้อมพระคุณนั้นมาไว้ที่ที่ที่กลางตัว ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอ่ะเหมือนที่บรมพุทโธก็เจาะช่องไว้ให้เอื้อมมือไปไปสะกิดท้องพระน่ะ
อา ตรงนี้ๆ
ใช่
อา
อันเดียวกันเราก็ใจเราไว้ในท้องตรงกลางตัวตรงนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอ่า ตถาไม่ใช่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าจุด center of gravity นะคะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วยไม่ใช่สะดือนะ
อา ครับ
center of gravity อยู่เหนือสะดือขึ้นมาอันนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะเราเอาใจเราไปไว้ตรงนั้นน่ะหลัก center of gravity เนี้ยมันก็คือจุดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดพอดีเลย เราก็ทำความรู้สึกลงไป ลงไปว่าเออเราก็มีจุดศูนย์กลางนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพระพุทธเจ้ากับกระแสบุญนะสื่อสารกันผ่านจุดนี้
โอ
สื่อ้สารผ่านจุดนี้เท่านั้น
สาธุนะ
ค่ะ
<chuckles>
เท่านั้นด้วยเท่านั้นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำเราบูชาพระประทีปแล้วมีประทีปมีครบทุกอย่างแล้วมีภาพมหาธรรมกายเจดีย์เสร็จแล้วเราไม่ใจจดไว้อะ บุญก็น้อยลงไปตามสัดส่วน ยิ่งถ้าหากว่าจุดแล้วเออถือว่าเสร็จแล้วเทียนตั้งเดินไปกินน้ำ
อืม
เดินไปทำนี่ทำนั่นไม่ตั้งใจในสภาวะสำคัญน่ะบุญก็หล่นไปตามอัตราส่วน